เหมือนท่านบอกหยุดคิดถึงรู้ แต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิด พวกเราดูแล้วฟังแล้วก็จะสับสน <laughs> หยุดคิดถึงรู้ ก็หมายถึง ถ้าเราไม่หยุดคิดเราไม่รู้หรอกว่ามันหยุดได้ เข้าใจไหมแต่ที่รู้ย่อมอาศัยความคิด เราอาศัยความคิดคือนั่งดูมันไม่ใช่ไปคิด ให้มึงคิดมา เมื่อก่อนเราไม่ได้นั่งดูเราเป็นเราคิดต่อไปเป็นมันคิดแหละกูจะนั่งมานิมนต์มึงคิดมาเยอะๆมันก็จะแยกตัวออกไป สักวันหนึ่งมันก็จะหยุดลงเอ้า มันหยุดได้ด้วย เราก็จะเกิดปัญญาเห็นว่าความคิดมันหยุดได้ เห็นไหม แต่ทุกวันนี้เราคิดว่ารู้ไงแต่เราไม่รู้ว่าเราคิดไง เราไม่รู้เท่าทันมัน เราก็เลยโดนความคิดลากออก <laughs> ไปพาไปไหนก็ไม่รู้ฮะ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเห็นไหม เรียกว่าสมุทัยความคิดนี่แหละลากไปทุกเป็นโน่นเป็นนี่ไปบ้านคนนั้นเข้าบ้านคนนี้ ไปเกลียดคนนั้น ถึงเรียกว่าใจดวงเดียวเที่ยวรักเที่ยวโกรธก็คือความคิดนี่แหละ ฮะ ไม่อยู่กับตัวเลยไม่อยู่กับปัจจุบันเลยถ้ายังคิดอยู่จะอยู่ปัจจุบันได้เป็นไปไม่ได้ ไม่ต้องเชื่อหลวงตาหรอกนั่งดูเลยมันก็ไปอดีตเห็นไหมไปอนาคต มันไม่อยู่ปัจจุบันเลย เข้าใจหรือยังว่าหยุดคิดถึงรู้ แต่เรากลัวความฟุ้งซ่านไงเราอยากสงบไม่ต้องอยากสงบนะ หลวงตาเคยพูดว่าการเห็นความคิดหรือเห็นความฟุ้งซ่านนั่นแหละคือปัญญาขั้นต้น นิมนต์มึงคิดมากูจะนั่งดูมึง เอาไปเอามาไม่ใช่ความคิดก็ไม่ใช่เราเห็นไหมมันคิดอยู่ตลอดมันคิดเองเราไม่ใช่เราคิด ผู้รู้ต่างหากที่นั่งดูเอาสิ ความคิดก็จะเป็นผู้ถูกรู้ต่อไป เป็นอนิจจังมันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่จริงสักอย่างโกหกหลอกลวงเก่งของความคิดเรานี่แหละ มึงก็จะเห็นความปิ้นป้อนหลอกลวงของความคิดของตัวเอง ส่วนมากมันคิดไม่ดีหรอก จริงไหม อย่างเห็นหน้าพระสิ้นคิดนี่โอ้อยากฟันแล้วอย่างเงี้ย จริงไหม หรืออยากเกลียดแล้ว ฮะ หาอะไรวะ เนี่ยมันไปแล้ว จริงไหม มันเป็นแค่อย่างนี้ความคิดเนี่ยไวมากที่จะไปตำหนิติเตียนเนี่ยมันเลยสร้างมโนกรรมเห็นไหมกรรมเกิดจากมโนกรรมคือความคิดนี่แหละก่อน ก่อนจะออกเป็นวจีกรรมกายกรรม ต้นเหตุมันอยู่ตรงนี้คือความคิดนี่แหละเรียกว่ามโนกรรม